ครับวันนี้นะครับ อิฐจะได้มาลงเพิ่มเติมนะครับ อันนี้คืออิฐ อิฐที่มาสร้างสตูดิโอนะครับ อันนี้บนบนไข่ออไว้นะครับว่า ถ้าได้เงินสามแสนบาทอ่าสิให้อิฐเพิ่นสองพันก่อนครับ ตอนนี้ก็ตามเป้าแล้วครับ เดือนนี้ทำยอดได้ สามแสนบาทแล้วนะครับผม เอาลงล็อกนี่นะครับเพราะว่าเวทีมันสิมาตั้งนี่นะ เดี๋ยวพวกนี้ก็หมดแล้วครับพวกนี้ ครับ อันนี้มาก่อนพันห้าร้อยก้อนนะครับ เดี๋ยวอีกห้าร้อยก้อนตามมาเพราะว่าพื้นที่ตรงเนี้ย เพิ่นจะเอาไว้ลง เพิ่นจะเอาไว้ลงเวทีนะครับ ว่าสามารถสิตั้งอิฐได้ก็เลยเอาอิฐทยอยมาเทละห้าร้อยก้อนแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็มาแล้วหนึ่งพันห้าร้อยก้อนนะครับ อันนี้พันก้อนแรกนะครับ หนึ่งพันก้อนแรกมาถึงนี่แล้ว แต่เรา ก็คูนะครับ เห็นไหมครับคานใหญ่ใหญ่มาก นี่นะครับ เราก็จะทำการก่อคู่ มันเลยเห็นให้คานใหญ่นะครับ ก็เลยใส่อิฐเปลือกในจังหน่อยว่า ต้องทำการซับเสียงไว้นะครับ เป็นสตูดิโอบ้านสายรักนะสตูดิโอบ้านสายรัก นี่นะครับ พันก้อนแรกก็จะเหลือประมาณนี้ อันนี้เอาเมื่อน้ำเนอะครับ เสียเจ๊งมั้ง นี่ครับ นี่แล้วเขาห่อสิก่อคูของสิเพื่อเป็นการซับเสียงไว้ สองก้อนเบิ้ลไปเลยนะครับ นะครับ อ่าอันนี้ก็บนเพิ่นไว้นะครับ ชุดแรกหมดไปแล้วคอยทยอยเอามาให้นะ ให้เพิ่นอีกสี่มื้ออ่ะ อีกประมาณวันที่มื้ออื่นบ่ มื้ออื่นมันอาจสิได้มาส่งอีกห้าร้อยก้อนนะครับ ต้องเตรียมสถานที่เก็บไว้เพิ่นก่อนนะครับ ประมาณนี้ วันนี้เราก็จะทำการเก็บฝั่งนี้ให้มันแล้ว อันนี้ชั้นแรกไปแล้ว การก่อชั้นแรกไปแล้วเดี๋ยวชั้นสองก็สิตามเหมือนวันนี้แหละครับวันนี้น่าจะแล้ว ถึงตรงนี้นะครับ หกแถว ประมาณนี้ มามาแล้ว แก้บนคุณยาย บนยายออกให้ออกคนไปนะครับบน ว่าถ้าเงินเขาตามเป้า ก็จะเอาอิฐเอาหยังมาให้ บนเป็นอิฐไว้ สร้างกะเฮ็ดกันเองครับ ไม่มี กับป๋าพรสองคน เดี๋ยวให้เลี้ยวหลังนี่แหละเฮ็ดสองคนนี่แหละถ้าเบิ่งปาฏิหาริย์สิเกิดวะ เฮ้ยมันเลี้ยวเบิดหลัง ถ้าบอกก็เบิ่นน่าจะฮอดชั้นสองแล้วครับ ถ้าบอกก็เบิ่นน่าจะฮอดชั้นสองเนี่ยอันนี้ก็เบิ่นก็เลยได้แค่ชั้นเดียวก่อน อีกพันหนึ่งก็จะได้ซ้ำกันนี่ครับ ข้างล่างน่าจะใส่อยู่ประมาณสามถึงสี่พันก้อน ครับ ประมาณนี้นะครับ มาแล้วนะอีกห้าร้อยก้อนตามมา ห้าร้อยก้อน ครับ